น้อง มีกล้องตัวไหนมาแนะนำพี่อีกไหมอ่ะ
นี่เลยครับ กล้อง Hawkeye ถ่ายกลางคืนชัดมากครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สรุปพี่รับเป็นตัวไหนดีครับ
พี่บอกตรงๆ พี่ไปดูอีกร้านหนึ่งมา ภาพชัด โฟร์ เค เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เชื่อมต่อมือถือได้ ถ่ายภาพกลางคืนชัด ต่อรองราคาเรียบร้อยแล้วจาก ห้าพัน เฮียเขาลดให้เหลือ พันห้าร้อย
แล้วทำไมพี่ไม่ไปซื้อร้านที่อะครับ
ก็
ก็เขาไม่รับประกัน ใช่ไหมครับพี่ แล้วพี่มั่นใจได้ไหมครับว่าเขาจะไม่เท เพราะที่ CarcamStore เราไม่ได้ขายแค่กล้องติดรถยนต์ เราขายคุณภาพที่ถ้าพี่เกิดเหตุจริงๆ แล้วสามารถใช้งานได้จริง เราขายคำแนะนำที่ดี ถึงแม้พี่จะไม่มีความรู้ก็ไว้ใจเราได้ เราขายบริการที่ต่อให้ถึงแม้จะผ่านไปนานแค่ไหน หากพี่พบเจอปัญหาอะไรก็กลับมาหาเราให้เราดูแลได้เสมอ เราขาย
พอแล้ว พี่เข้าใจแล้ว จัดมาพี่เลยหนึ่งตัว
คิดจะติดกล้องติดรถยนต์ต้องที่ CarcamStore